วันนี้เราจะมาลองเล่นเกมที่มันดูสยองขวัญขึ้นมานิดหน่อยละกันนะ กับเกม Survive the Job Application มันไม่ใช่เกมสยองขวัญนะคุณผู้ชม แต่มันเหมือนเป็นเกมที่เราวิ่งหนี ใครมาเปิดเพลงอะไรเฮียคือมันจะมีกระดาษสมัครงานวิ่งไล่ฆ่าเรานะครับนะ โอเค อ้า ดูเหมือนว่าเราต้องวิ่งหาของด้วยหรือเปล่านะครับนะ ไม่รู้สิ ไม่รู้นะครับเฮ้ย นี่ไงเราต้องวิ่งหนีปฏิทินมา กูจะควรกลัวดีไหมเนี่ย ตอนแรกคิดว่ามันจะเป็นเกมผีสยองขวัญนะครับ แต่ก็ อ่ะ เราต้องวิ่งไปเรื่อยๆอย่างนั้นเหรอ หรือว่าเราควรหาทางออกด้วยนะ เฮ้ย เอ้า ผมวิ่งเร็วได้แค่นี้เหรอวะ มีเร็วกว่านี้ไหมเนี่ย เดี๋ยวกัน คือเราควรทำยังไงให้เราวิ่งเร็วขึ้นเอางี้ดีกว่า โอ้โหอย่าวิ่งตามกูแล้วนะครับนะ เราต้องกระโดดเหรอวะ มันจะเร็วขึ้น คือเราต้องกระโดดใช่ไหมมันถึงจะเร็วอ่ะ โอเค ได้เลย มันจะวิ่งตามผมไม่เลิกเลยว่ะคุณผู้ชม เอ้ย กูไม่อยากโดนไล่ออก เอ้า ทางตันนะครับ เราแค่ต้องวิ่งไปเรื่อยๆนะครับนะ บางทีมันอาจจะมีทางออกก็ได้นะเว้ย เวลาที่เราทำได้ดีที่สุดคือ ยี่สิบห้า วินะครับ เฮ้ยเหี้ยลิขสิทธิ์ ทำไมมันถึงชอบเปิดเพลงกันวะ ไม่เข้าใจ ผมว่าตรงนี้มันคือทางออกเว้ยคุณผู้ชมดูดิ เนี่ย เฮ้ย โอ้โห วิ่งตามมา เนี่ยตรงนี้มันมีทางออกเว้ย แล้วก็วิ่งไปล่อ เราวิ่งไปหาคนคนนี้ดีกว่า มันไม่ตายได้ไงวะ ผมคิดว่าเกมมันไม่น่ามีอะไรมากว่ะ มันแย่ให้เรา เอ้ย เฮีย โคตรเจ๋งอะ อ่าอย่าทำอะไรอุ๊บเออ กูตายอ่ะ มันจะมีที่อื่นอีกไหม เหมือนมันมีชั้นสองนะ แต่ผมหาทางขึ้นไม่เจอว่ะ เนี่ยมันมีคนขึ้นไปบนนี้กันเนี่ย อ๋อ นี่ไงบันไดนะเว้ย เจอบันไดละ โจ๊กโจ๊กโจ๊กหลบ โจ๊กหลบ เราต้องอยู่ให้ได้นานกว่าหนึ่งนาทีให้ได้นะครับ นี่ไง เราขึ้นมาชั้นบนละ แม่งเปิดเพลงเต้นกันในห้องนะครับผม แล้วก็จุกลงมา เฟี้ยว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 จุก โอ้โห อะไรวะน้าเดี๋ยวกูติดลิขสิทธิ์เราออกไปข้างนอกเหมือนเดิมดีกว่า ผมคิดว่าข้างนอกเนี่ยน่าจะปลอดภัยไว้คุณผู้ชม โอเค แม่งวิ่งตามผมมาคนหนึ่งครับผม กระดาษ paper จ๋า พี่มาแล้วน้องๆ วิ่งตามกูทำไมเนี่ย ตอนนี้เราทำลายสถิติตัวเองได้แล้วนะ ก็คือเราอยู่ได้ประมาณหนึ่งนาทีครึ่งแล้วนะ สองนาทีเท่ๆไป เฮ้ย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  อะไรอะ เฮ้ย อะไรวะน้า คืออะไรอะ What the fuck ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นน่ะ มันช่วงเวลาพระจันทร์สีเลือดอย่างนั้นเหรอ เชี่ยอะไรวะเนี่ย แปลกๆนะคุณผู้ชม เฮ้ย อย่าวิ่งตามกูไอ้เหี้ยมึงเปิดเพลงไอ้สัตว์ติดลิขสิทธิ์อะไรอ่ะ เราควรเข้าไปดูหน่อยไหม โอ้ เหี้ย กระดาษมันกลายร่างครับผม ว้า Blood Moon ครับมันคือช่วงเวลาที่พวกกระดาษพวกนี้มันคลั่งครับผมว้า กูตายอะไรขนาดนั้นคือผมอยากอยู่ใน safe zone นะเว้ยแต่ผมอยู่ไม่ได้อะในประเด็นนะคือรู้ปะ เพราะแม่งเปิดเพลงกันอยู่ใน safe zone แล้วแม่งก็ยืนเต้นกันครับ อ้าวิ่งอะไรตามผม จุกจุกจุกมึงก็เป็นแค่ เอ ไอ อ่ะมึงจะมาสู้อะไรกับมนุษย์ดูเลย เจอกูจุกหลบดูเด้ อย่างนี้ทั้งวันก็ยังไหวน้องเอ้ย อ้าวเราเจอสูตรแล้วเออ เฮ้ยอย่าวิ่งตามกูไอ้เหี้ยมันเปิดเพลงวิ่งตามผมอ่ะคุณผู้ชมเฮ้ยกูจะติดลิขสิทธิ์เอ้ยถ้าเปิดเพลงวิ่งตามกูทำไมล่ะ ดูแม่งเปิดเพลงกันดิ ที่นะคุณผู้ชมนึงเห็นสังคมตรงนี้ไหมสังคมแห่งการปาร์ตี้นะครับดูดิ เฮ้ยเคจัมอ่ะกูเคจัมเชี่ยเราเคจัมอ่ะคุณผู้ชมดิ มันมีทางออกไปที่อื่นอีกปะวะ ตอนนี้ผมเคจัมติดแล้ว พอเคจัมติดนี่คือแบบว่า กระโดดได้โคตรไกลอ่ะโถเอ้ยนึกว่าเกมผี Roblox จะน่ากลัวกว่านี้โถนี่มันไม่ใช่เกมผีชัดๆนะครับเฮ้ยนี่ออกได้ปะเนี่ย นี่เหมือนเป็นทางออกเลยนะออกไม่ได้ครับผมตอนนี้เราทำลายสถิติเก่าตัวเองแล้วนะครับก็ ทำไปเรื่อยๆนะครับผมคิดว่า เราอยู่มาได้สองนาทีโดยที่ไม่ตายอ่ะ ตึงจ่านะครับตึงจ่านะครับ ไม่มีผีวิ่งตามเราด้วย มันไม่ใช่ผีหรอกนะครับมันคือเหมือนจะเป็น กระดาษใบลาออกหรือเปล่าวะ มันคือใบไล่ออกหรือใบสมัครงานก็ไม่รู้นะครับ วิ่งมาได้สามนาทีแล้วนะ ผมอยู่มาสามนาทีแล้วโดยที่ไม่ตายครับผมคืออยู่ข้างนอกมันเหมือนเด็กติ่มปะ ผมว่าต้องเข้าไปวิ่งข้างในวะถูกไหม เพราะข้างนอกเนี่ยมันเหมือนพวกเด็กติ่มเล่นกันนะครับ ถ้าเราไม่อยากโดนด่าว่าติ่มนะเราต้องเข้าไปข้างในครับผมไปโจ๊ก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  โอ้โหแต่แต่อยู่ข้างในแม่งอยู่ข้างในแม่งคลิปกูเสี่ยงติดลิขสิทธิ์มากเลยนะครับแม่งเปิดเพลงกันนะ โจ๊กโจ๊ก ง่ายจัดอะง่ายจัดอะดูดิโจ๊กโจ๊กโจ๊ก เอาพี่ไม่ลงหรอกเคจัมติดแล้วด้วยดูเคจัมติดแล้วโคตรไวคุณผู้ชมดูดิถ้าเราเคจัมติดอะคือแบบ เอาผมไม่ลงอะไม่มี paper ไหนเอากูลงอะ ดูดิ ดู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  ดู ไม่น่าเชื่อว่าเกมนี้มันก็สนุกได้นะครับนะอ้า เฮ้ยมีอีเวนต์แมวมาว่ะ มีอีเวนต์แมวว่ะ กระดาษมันกลายเป็นแมวแล้วว่ะคุณผู้ชมเป็นอีเวนต์แมวนะ เฮ้ น่ารักว่ะมันดูไม่น่ากลัวเลยว่ะมันร้องเงี้ยวเงี้ยว ต้องวิ่งหนีแมวเนี่ยโอเค จุกโชว์ไปหนึ่งที โอเคครับงั้นก็พอแค่นี้ดีกว่านะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดดิ่ง Jordyy Motherfucker ด้วยนะสวัสดีครับแม่ อยากขนหัวลุกว่ะ